สวัสดีค่ะ คุณครูเพนนะคะ คุณครูหนูเพนบุญผ่อง วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับ อ่าร้อนกับเย็นนะคะ โดยคุณครูจะมีตัวอย่างให้เด็กๆนะคะ มีน้ำร้อนแล้วก็ น้ำเย็นโดยคุณครูใช้แทน ตัวแทนคือน้ำเป็นน้ำแข็งนะคะ ส่วน อันนี้ที่บอกว่าน้ำร้อนนี่ร้อนจริงๆนะคะ เด็กๆเนี่ยคุณครูคุณครูจะจับได้ไม่นานเลย คุณครูก็จะจับแค่ผิวสัมผัสได้นิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าเป็นเด็กๆนะคะ คุณครูขอห้ามเลยนะคะ เด็กๆไม่สามารถที่จะจับอของร้อนได้นานๆ หรือว่าจับต้องได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายกับเด็กนะคะ ถ้าเป็นน้ำร้อนแบบนี้สามารถที่จะลวกผิวเด็กๆได้เลยนะคะ แล้วถ้าเป็นน้ำเย็นเด็กๆก็สามารถที่จะจับได้นะคะ แต่ถ้าเป็นก้อนน้ำแข็งใหญ่ๆนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆก็จะจับเล่นได้ไม่นาน เพราะน้ำแข็งนี่ก็ทำให้ ผิวของคนนี่ไหม้ได้นะคะ ความแตกต่างของอน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะคะ เด็กๆคงจะทราบแล้ว น้ำร้อนอเวลาที่เด็กๆจะดื่มเนี่ย เด็กๆต้องให้ผู้ใหญ่นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ ช่วยเหมือนกับชงนมนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยชงนมให้ หรือว่าเด็กๆอยากทานโอวัลตินโกโก้ก็ใช้น้ำร้อนนะคะ แล้วถ้าใครอยากทานเย็นก็สามารถที่จะใช้น้ำแข็ง น้ำแข็งหรือน้ำเย็นเนี่ยชงได้ แล้วประโยชน์ประโยชน์ก็ต่างกันนะคะ ระหว่างน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะคะ แต่ว่า ทั้งคู่ก็มีประโยชน์ไปคนละอย่างนะคะ ถ้าใครอยากดื่มน้ำอุ่น น้ำร้อน เด็กๆก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากดื่มน้ำเย็น ถ้าเด็กๆทำไม่เป็นก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้อีก หรือว่าเด็กๆก็ฝึกฝึกก็ได้นะคะ เพราะว่าน้ำเย็นเนี่ยเด็กๆสามารถที่จะจับต้องได้ แล้วก็ อ่า ทั้งสองอย่างเนี่ยมีประโยชน์กับเด็กๆนะคะ ความแตกต่างของน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะคะ อ่า น้ำร้อน ทำให้ผิวเราถ้าจับต้องนานๆเนี่ยก็เกิดลวกมือเราได้นะคะ ส่วนน้ำเย็นเราสามารถจับได้นานขึ้น แต่ถ้าเป็นก้อนน้ำแข็งใหญ่ๆ เด็กๆอย่าไปจับเล่นนานนะคะ มันจะทำให้มือเราเนี่ยชา แล้วก็สามารถอ่าทำให้มือเราไหม้ได้เหมือนกัน เด็กๆอ่าวันนี้นะคะ เด็กๆคงทราบแล้วระหว่างน้ำร้อนกับน้ำเย็น คุณครูก็ฝากเด็กๆไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ น้ำระหว่างร้อนกับเย็นนะคะ ฝากเด็กๆไว้เท่านี้ แล้วก็ระวังถึงโทษของน้ำร้อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ